ขึ้นไปทำอะไร
นอน
ขึ้นไปนอนบนต้นไม้ <laughs> เป็นบ้านี่
ก็หนูง่วง
ง่วงก็เลยขึ้นไปนอนบนต้นไม้ทำบ้านบนต้นไม้เลยเหรอ เอาไหมไม่แพนทำบ้านบนต้นไม้ให้ เดี๋ยวเอาไอ้หญ้ามามุงหลังคาให้ดูนอนตรงนี้เลยตรงคืนเอาไหม
ไป
<laughs> เอาลงมาแล้วเร็วเองจะไปเล่นกับเพื่อนไหมเนี่ย
โว้ยโอ้จะมาจะหล่น
เอาเร็วๆจะไปไหมไปก่อนเด้อ
ไปไปไปแล้ว
ลงมาไม่แพนว่าหักแน่เลยเนี่ย
หักจริงว่ะ
เร็วๆเร็วๆลงมา
ติดหัว
<laughs> หัวใหญ่อย่างนั้นแหละ
ลงไม่ได้
<laughs> ลงมาเร็วๆดิ
ลงไม่ได้ติดหัว
เอาเร็วๆเดี๋ยวเพนไปก่อนเนอะ
ลงไม่ได้ มันเป็นก็อุ้มหนูลงสิ
หนูขึ้นไปเองได้หนูก็ต้องลงเองได้สิหนูก็ลงมาทางที่หนูขึ้นน่ะ
นี่ไง
เออลงมาทางที่ขึ้นดิ
มันจะได้ไม่โดนหัว
อ่าฮะ
นี่ไง
หัวยังใหญ่ๆอยู่ด้วยนะ
เจ็บ
ไม่ปีนอะไรต้นไม้อะไรของเอง
ว้าว
เร็วๆจะไปไหมเนี่ย
เดี๋ยว เราเดี๋ยว
เออแล้ว
โอ้
ดูมันไปทำอันนี้พังตลอดไอ้พัดทำพังทุกอันเลยมั้งนี่ ใช่ไหม ไอ้เอิมแต่มันจะพังอยู่แล้วนะใช่ไหม ทำไมหนูมึนแทะ
สวัสดีจ้า
น่ารักน่ารัก
เต้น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 
ไปจะไปก็รีบไปเร็วมาขึ้นรถ
ขี่รถนี้ไปเลยไป
เอาปั่นเด้องั้นไอ้แพนเขียนขึ้นรถยนต์ไปเองปั่นเอาเด้อ
อยากเอามอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ
มอไซค์อะไรขี่ไปทำไมมอไซค์หนูมานี่
ไม่ดึง เจ็บ
มาเร็วๆอันนี้หนูจะไปดูรถก่อนใช่ไหมแล้วก็ไปดูสนามแข่งรถใช่ไหม
ขับไม่เป็นไม่เอารถให้เพชรแล้ว
มา
ให้แล้วจริง
ไม่
ขับไม่เป็น แน่จริงปั่นจักรยานด้วยปั่นจักรยานโชว์ก่อนยกล้อได้
หนู
อย่างนั้นใครก็ปั่นได้เว้ย
โอ้ลม
เอาแล้ว
ดู
เอาแล้วเพียงยกล้อได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวปั่นให้ดูเดี๋ยว ปั่นให้ดูเอ็งปั่นปกติเอ็งปั่นจักรยานนี้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับช่องแล้วแต่ด้า Channel นะคะ
หนูยกล้อไม่
ไม่ใช่
วันนี้จะพาบักพาร์ทไป
ไหนเอ็งปั่นยังไง
เอารถ แล้วก็ไปดูสนามแข่งรถใช่ไหม
เอาลองปั่นโชว์ เดี๋ยวไปดูเสร็จ
อ่ะให้มันลองขับคันนี้ก่อนมันจะขับได้ไหมมันจะไปขับในสนามได้หรือเปล่าไป
ไม่ได้ ล้มระวัง ขาไม่ถึง เอาเขาดูมันปั่นไม่ได้หรอก
เอา ไม่มันจะมีท่าปั่นของมัน
มีตอกเบาะด้วย ล้มพาลงระวังลงเฮ้ย
ไหนขับไปเอาปล่อยมือโชว์ดู ชนเขาด้วยนะชนเขาด้วยนะไอ้น่ะดูมันปล่อยมือดิ
เฮ้ยอย่าปล่อยมือ
ดูปล่อยมือโชว์ดูปล่อยมือโชว์
เดี๋ยว จะสอนมันขับอีกแบบหนึ่งท่านี้มันง่ายไปเดี๋ยวสอนขับท่าไหม
เอากลับมาเร็ว
มานี่โอ้ไก่เฮ้ยมาเถอะ
ดูมันแกล้งจะไปชนรถเขามันกวนตีนเลย บอกว่ามันจะไปชนรถเขาดูมันขี่ไปใกล้รถเขาหามันกวนตีน
โอ้ ทำข้าวผัดกินก่อนดีกว่านานกัน
โอเคค่ะป้าเดี๋ยวพาพาร์ทไปดูรถเดี๋ยวรอมันกลับมาก่อน
นี่แหละ
ป้าเรา
เรื่องความรัก
เดี๋ยวมันจะได้ชนจริงๆเดี๋ยว ไหนลงยังไงลงยังไงไอ้ยากระโดดลงไปเลย ป๊อกแม่พาไปดูรถ
อ่ะขับแบบเมื่อกี้มันง่ายไปนี่เองนะขับงี้เว้ย หลับมืออาชีพเขาต้องขับกันนี่
โอ้
แบบนี้
ยากอยู่
นี่นั่งตรงนี้ นี่แล้วก็ นี่
ลองขี่อ่ะ
ก็ขับไปขี่ธรรมดานี่
เฮ้ย
ไม่ได้หรอกถ้าล้มชัวร์ ล้มยังไงก็ล้ม
นี่ ไม่ต้องมองทางเลยหลับตาได้เลย
ถ้าไปตันในข้างหลังเพราะว่าพัน
เอาเลี้ยวไงเลย
ขาอมถึงเว้ยขาไม่ถึงมันก็ล้มอย่างเดียวขาอมก็เอาขาตั้งได้ ไปคะลองดูอยากลองไหมหรือไม่ต้องลอง หรืออยากลองมันอยากลอง
แต่ห้ามทำ
ไม่กลัวอะไรเลย
แต่อย่าทำอย่างนี้ก็พอ
คืออะไรอยากลองแต่อย่าทำอย่างนี้ก็พอ
เอา ระดับขั้นเทพนะครับผมก็ต้องทำให้ได้ทุกอย่างนะครับ ไม่นั่งนี่นั่งนี่
ไม่
เอา
เอา จะลองอะไรแล้วเมื่อกี้หนูบอกว่าลองอะไรกัน
เราธรรมดาเนี่ย
ไปเดี๋ยวพาไปดูรถก่อนดีกว่าไปแล้วเจอกันบ้านบักแจ็คพานไปดูของแต่งอ่ะในรถ
อ้าวไปแล้วนี่ไง ทำไมมาไม่บอกเลยดูมันไปแอบอยู่ใต้รถดู
มันโง่
อะไรนะ
มันโง่ อะไร
ไปเดินทาง เดี๋ยวพาไปดูรถ
ได้ที่ไม่ขอตังใคร
เออ แล้วหนูได้ขอตังค์ใครไหมหนูหาตังค์เองใช่ไหมนี่
มา อ่าฮะเลยเอาปลูกกลมสินมี15 บาท
<laughs> หาตังค์เองในครัวสินมีตั้ง15 บาท
15 บาทเองก็ซื้อได้ห่อเดียว
เออเอ็มคิดถึงขนมอย่างเดียวไม่คิดถึงข้าวเหรอ
ก็แบบข้าวแบบเดี๋ยวก็กิน ข้าวแบบเดี๋ยวค่อยเอามาแปะหน้าตัวเอง
เออเอาไปเดินทางไปดูรถเนาะ
ใช่แล้วเราก็จะ เอาโยเอาโยโยโย
เดี๋ยวก็ได้ตกรถเราเองอะ
ดูนี่ท่านั่งใหม่ท่านั่งใหม่พ่อพี่เขา ท่านั่งใหม่
จะก็เล่นอะไรของมันหรอกไป หาถึงแล้วอ้าวมันนอนหลับเราปิง
เอา โอ้หลับแล้วกลับไป
เออนะแล้วแสดงคือเนาะโอ้ยโอ้
เมื่อกี้หนูก็นอนแต่ตอนนั้นหาหนูไม่นอน
โอ้ FC พาเต็มเลยเว้ย
อ่ะมาเร็วถึงร้านแล้วลูกลุกขึ้นมา
ไหนขี้ ไหน ไหนขี้
ถึงแล้ว
ขี้ ไหนขี้
จัด เอารองเท้าให้แพนมา มาลงมา อย่าเพิ่งวิ่งนะเดี๋ยวไอ้แพนพาไป
เยอะเยอะ
มาจับมือ
โอ้ย นู่นนู่น
เสร็จแล้วเดพาร์ทเองดีใจไหมเนี่ยเดี๋ยวดูรถก่อน ดูรถก่อน
ทางนู้นเดี๋ยวดูทางนู้น
กันหนูดู รถช่วยแพนหน่อย
ไอ้เป็นด้วย
เอาทีนี้หมดแล้วเอาวิ่งเลยเร็ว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 
โอ้ นี่เหรอ ของคนไปคนนี้เหรอต่อไปอ่ะ ขอบกล้วยขาดครับคนละอันครับขอบคนปลายผมนี่ขอบกล้วยขาด
ใช่ไหม ใช่ไหม
อันนี้
ไม่ไปดูไปชมรถตัวเองสิเป็นไงแล้วนะ
เ
อ่ะเดินไปดู
บื่อ
ดูแล้วเหรอ
มาดูครับมาดูเฮ้ยเจ๊มาดูเจ๊
เราไปสนามแข่งไหมเรา
มาดูมาดู มาดู
งงไหม
นี่
งงอะไรใส่อย่างนี้แหละมันค่อยไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยไปลง
มา
เอาแล้วใส่
ของแต่งนี่ของแต่งหนู
ของแต่งอันนี้คืออะไร
เฮ้ยพี่เพนเอาเสื้อซื้อมาใส่ดิ
ว่าเหรอ ฮะ ไหน
แต่
ของแต่งอันนี้ใส่ตรงไหนรู้เหรอไปใส่ดูใส่ตรงไหน
ไม่รู้
ไหนพาใส่ตรงไหนดูดีๆดูดีๆ ไม่ใช่มันอยู่ด้านล่าง
ไหนยังคิดว่าใส่ตรงไหนเอ้า
ใบให้
ตาราง
ไหนใส่ตรงไหน
มันไม่ใช่คันนี้มันใส่คันนี้ไม่ได้
เอานี่ได้ใส่พาร์ทด้วยนี่เออนั่นละ นี่ได้แน่นอน นี่พาร์ทเวลามันจะเบรกอยู่อย่างดีนี่นี่
หัวทิ่มเลยเหรอพัด
แกะเลยแกะเลย ทำไงจะใส่วะใส่
แปลงหูยึดพี่
เบรกหนูเดินหนูล้มเบรกอะ
ให้มันบีบ ไกลๆก็อยู่แล้วพอรถมันเล็ก
เตะเหรอ
มันไม่มีน้ำมันเบรกเดี๋ยวอันนี้มันระบบน้ำมันอันนี้มันใช่น้ำ
ก็ต้องใส่ปั๊มไงพี่ต่อปั๊มไง
ติดสวยๆเฉยๆนี่แหละ
เออ
ปั๊มฝั่งซ้ายไงเพราะรถมันออโต้อยู่แล้วพี่
นี่ไม่ต้องอย่างนี้ต่อทอง
ใช่ปั๊มฝั่งซ้าย
เอ้ยสุดเว้ย
ต้องแปลงใส่อีกดิ เจาะเชื่อมไอเกมเชื่อมเป็น
เท่ไหมพัดเท่ไหม
ไอเกมเชื่อมเป็นพี่
สุดสุดสุด
อยากถอดออก
ร้านมันยังไม่เสร็จ
จ้า
ใจร้อนเลยขนาดนั้นเนี่ย ฮะ
ไม่
มันขึ้นไปคอมแล้วโอมันอยากขับแล้ว
ที่
ถ้าพี่พูดเป็นมาขี่แล้วหนูก็จับลงเลย
ป้าไปดูสนามแข่งป้าเดี๋ยวไอ้รถเสร็จแล้วเราเข้ามาเอาไปโอเคไหม
ไม่ทำไงใส่ได้ปะโอเคแจ็ค
ป้าขึ้นรถป้าลูก ไปดูสนามก่อนนะว่าสนามพร้อมไหม
ขาพวกปี
ถึงแล้วนี่ถึงแล้ว โอ้ลงไปถามก่อนนะ
เดี๋ยวไปถามก่อนเดี๋ยวไปถามก่อน
อันนี้มันมังกรเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อนึกว่าบ้านมัง
ในสนามแข่งรถว่าเขาจะให้เข้าไปดูได้ไหม เขาน่าจะไม่ให้เล่นแต่ว่าเพราะว่ามัน
เดี๋ยว
อยู่ในช่วงโควิดอยู่ต้องไปติดต่อไว้เฉยๆให้พ่อปิงลงไปติดต่อไว้ให้โอเคครับ
ต้องติดต่อ
โอเคเดี๋ยวให้พ่อปิงลงไปก่อนแล้วหนูค่อยลงไปนะ อยู่สนามแข่งรถก่อน
ปิงต่อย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 อยู่นั่นแหละ
หนูคิดว่าจะได้เล่นไหมเขาจะให้เล่นไหม
ไม่ให้ครับเชื่อ
ไม่ตอนนี้เขาไม่ให้เล่นอยู่แล้วมันเป็นช่วงอะไร
ได้เล่นครับ
ช่วงโควิดใช่ไหมเขาไม่ให้เล่นอยู่แล้วเขาไม่ได้เปิด
ใช่ ได้เล่นครับได้เล่นอยู่แล้วได้เล่นอยู่แล้ว
แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะ เดี๋ยวให้ป้าปิงไปถามก่อน
แค่นั้นแหละ
แค่นี้ หนูร้องเพลงอะไรเมื่อกี้
ต้องไปแล้วบุได้อะไรไม่รู้เนี่ย อาปากคาคูใคร มีสองพี่น้อง
บ้าเลย
เฮ้ยสบายสายชิวสั้นสายชิวจัดเลยตาสบายมาสั่นเบ้อ
เขารู้จักไหม เอาเขาให้เล่นได้เหรอ
ได้เลยบักพาดมาถ้าเป็นบักพาดมาได้เลย
เอ๊ะ
นี่แพน
เลิศวะ
ข้างหน้าข้างหน้า
หมดเกิน
โอ้
ว้าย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 
ขี่อะไรเร็วเท่เว้ย โอ้
ว้าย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 
วายลองวายนี่เป็นตุ๊ดหรือเปล่าเอง
ได้ค่ะ หนูชื่อ
จอดนะ
โอ้
นี่
เองขึ้นไปไล่ลงมามันจะตกเปื้อนไปเข้าไปหนู
พัด สนามโกคาร์ท ศิลาชัยนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาบักพาร์ทมาถอกกล้วยขาด ไอ้พาร์ท เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมด้านในนี่คือมันเป็นที่ service พวกรถโกคาร์ทเลยแต่ว่าผมมองไปแล้ว มันไม่ใช่เฉพาะรถโกคาร์ทเลย KR Serpico Wave 125โอ้ เฟี้ยวเลยแต่ว่าวันนี้จะพาบักพาร์ทมาดูสนามก่อนว่าอะไรยังไงก็น่าจะตามเส้นทางเลยพาร์ทมาดูให้พาร์ทดูเส้นทางก่อน มันจะเริ่มตรงนี้ครับผม อ๋อเดี๋ยวมันจะเริ่มประมาณจุดนี้พาร์ทมา นี่ ก็แค่น่าจะมารอบนึงแหละรอบนึงไอ้พาร์ทดูว่ามันจะล้มไหม ถ้ามันล้มนี่ก็ <laughs> ไม่น่าล้มหรอกมั้งมันโค้งอยู่เพราะว่า
มาดูมาดูเองว่าเองจะโค้งได้ไหมเนี่ย
โค้งไปจังหวะโค้งมันเพราะว่าไอ้พาร์ทตอนเราไปซ้อมนะครับมันซ้อมไอ้ทางตรงแต่รอบนี้จะเป็นมีโค้งด้วย หนึ่งรอบสนามนี้ผมให้เวลาไอ้พาร์ทเลย5 นาที5 นาที พี่ว่า
เองคิดว่าเองเข้าโค้งได้ไหม
5 นาที ได้ไหม
3 นาทีพอไหม
ไม่มันเด็กเนอะโอ้มันเร็วเลยมันกดดันให้เราจับเวลา
มันบิดหมดปอกอยู่
ไปดู
พัดมาดูโค้งมาดูแต่ละโค้งเองเจาะโค้งแบบเทพๆเลยนะเว้ยเดี๋ยว เนี่ยอันนี้จะเป็นพวกรถโกคาร์ทเดี๋ยวไอ้พาร์ทถ้าเก่งขึ้นเองจะมาขับคันนี้เด้อ ถ้าเก่งเลยนี่เองจะมาขับคันนี้ นี่ ว้าว ถ้าเองเก่งขึ้นเองจะขับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแต่ละโค้งจะเป็นโค้งหนึ่งนะครับผมไอ้พาร์ทการเทโค้งโค้งหนึ่งก็ เข้านอก ออกนอกแล้วเตรียมเข้าใน นอกปั๊บแล้วเข้าในแต่ว่าถ้าเราขับรถอย่างที่ผมเคยถ้าขับรถในสนามครับถ้าเราเข้ามาข้างในเลยโค้งแบบเร็วๆเลย ปั๊บ มันต้องมาอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเข้ามาในมันต้อง เวลาเราเติมคันเร่งเนาะมาว่าเราใกล้โค้งพอเติม ปั๊บแล้วมันจะแบนออกทางนู้นเองเลยแต่ไม่รู้ต้องให้พาร์ทมันลองเองว่ะ
โค้งกว้างอยู่ไม่เป็นไรหรอก
เอาเป็นว่าก็เดี๋ยวให้กำลังใจบักพาร์ทนะครับผมคลิปต่อไปก็น่าจะมาลงที่ ช่องสายชิวบิดบดปอกถอกหมดปลายไอ้พาร์ทจะถอกให้ควยขาดเดี๋ยวมันกำลังซ้อมอยู่ ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ซ้อมอะไร ซ้อมเออนี่ยากแล้วนี่คือว่าเป็นกับการฝึกการซ้อมเลยถูกไหมถ้าคนไม่เคยอู้ยากยากแล้วเอ็งวิ่งได้ไหมเอาวิ่งหนึ่ง ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี่สนามดูกว้างๆเลย เดี๋ยว ทำรถเสร็จนะครับก็เดี๋ยวจะมาลงที่นี่เลยบักพาร์ทจะมาซ้อม ถ้าอนาคตบักพาร์ทจะยังไงผมก็เห็นคอมเมนต์มาอยากให้เป็นนักแข่งให้ปั้นไปเงี้ยไม่รู้มันจะชอบหรือเปล่าอันนี้ก็ทำให้ดูว่า ให้มันแบบฝึกการขับ ทักษะอะไรดีกว่าให้เวลานั้นโตไปจะได้ให้ขับรถเป็นมีพื้นฐานมานะครับผมตามขั้นตอนไปเพราะว่าในวัยเด็กขนาดนี้ที่จะมาขับรถอย่างนี้ได้ผมว่ามันอายุเท่านี้ ผมยังเล่นซ่อนหาอยู่เลยยังเล่นตาโป้งเป่ายางอยู่เลยอันนี้ขับมอไซค์แล้ว สุดยอดเลยว่ะเฮ้ย ก็สนับสนุนครับผมแล้วแต่ถ้ามันชอบก็ให้ทำถ้ามันโตไปไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับผมไปแล้วไงเราเจอกันคลิปต่อไปบอกพาร์ทถอคอยขาดโชว์หน่อยด้วย
เอาไปไหนมาเขาจะกลับบ้านกันแล้ว
ก็ไปสไลเดอร์ภูเขาไง
โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ
ขึ้นไปสูงมากเลยอะ
อาลาท่านผู้ชมเร็วเจอกันคลิปหน้าหนูจะเอารถมาขับสนาม
เมื่อกี้ขึ้นไป
นี้ใช่ไหม
โกคาร์ท
ห้องบนโอ้โหโคตรสูงเลย
มันก็ห่วงพูดแต่ของมันเนาะ
เมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนเลยอะ
เดี๋ยวเราจะเอารถมาขับ ถ้ารถเสร็จเราจะเอารถมาขับสนาม
ใช่แล้วเราก็จะเอามาเพราะถ้ามันล้มแล้วก็จะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราค่อยไป
เพราะว่าเราใส่ชุดป้องกันไม่เป็นไร
ใช่เราไปหาหมอก็ได้บ้านรวย
เออ โอ้ยหมาเอ้
<laughs>
ย
บ้านรวยกว่า
ใครพูดเอาเองพูดนี่พ่อปิงใช่ไหม โอเคค่ะน้องๆเจอกันคลิปหน้า
ติดโมด้วย
ว่ารักใครว่ารักใคร
คิว เออ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
เอ้ามันร้องเพลงอะไร
ฉันว่าฉันได้อยู่
อ๋อ
ความรักจึงสิ้นเป็นอย่างมากในความทรงจำในฉันได้อยู่แค่นี้แหละ
เพลงอะไรก็ทรงจำยังจำได้อยู่คืออะไรวะ
นี่อะไรวะเดี๋ยว
เพลงที่เคยร้องไงพ่อปิงเคยร้องดิ
โอ้ยร้องเหรอ
อ๋อเดี๋ยวคิดก่อนคุณ
ได้อยู่
อ๋อ รักก็คือรัก
เหรอ
หลงก็คือหลง
รู้ มันไม่มีได้อยู่เลย
ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ แค่เป็นมันว่า
ฉันเป็นแค่วา นที่เกย
เกิด
เดินน้ำ
ที่ฉันใจ
ตาใจสลายไม่เคยไปใต้ทะเล
ลงชื่อกระเท ย
อะไรของมัน
บาง